วิธีบันทึกวิดีโอหน้าจอโทรศัพท์มือถือ กรณีที่ไม่มีฟังก์ชันอัดวิดีโอในเครื่อง ค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการบันทึกวิดีโอหน้าจอโทรศัพท์มือถือของตนเองนะคะสำหรับใครที่มือถือไม่มีฟังก์ชันอัดหน้าจออยู่เนาะ ถ้าเอาแบบทันสมัยหรือว่าปัจจุบันเลยเนี่ย โทรศัพท์ทุกเครื่องน้ำคิดว่ามีฟังก์ชันวิดีโอบันทึกหน้าจอในเครื่องอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นของน้ำก็แค่ปัดขึ้น เลื่อนมากดภาพหน้าจอพิเศษก็จะมีตัวหมวดต่างๆให้เราเลือกทั้งแคปหน้าจอแล้วก็บันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วย แต่ว่าถ้าของใครเนี่ยที่Android 8 Android 7 ลงไปก็อาจจะไม่มีนะคะทุกคน ถ้าหากเราไม่มีแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวช่วย ตัวช่วยของเราในที่นี้ก็คือแอปบันทึกหน้าจอ ของน้ำนะคะ น้ำใช้เป็นแอปนี้ ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนะ ให้ทุกคนเข้าไปพิมพ์ที่ Play Store ค่ะ เข้าไปแล้วก็กดไปแตะไปที่ค้นหา จากนั้นแอปบันทึกวิดีโอหน้าจอ เราก็พิมพ์แบบนี้ แล้วกดค้นหา จากนั้นนะคะ มันก็จะโชว์แอปต่างๆเลยขึ้นมาให้เราเลือก เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการแอปไหน เห็นไหม มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะท่านผู้ชมเราก็เลือกเอาแอปใดแอปหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ส่วนใครที่ต้องการเป็นแอปแบบเดียวกันกับน้ำเนี่ย ก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลย 2023 ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดติดตั้ง วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ เราก็กดเข้าไปที่แอป จากนั้นมันจะเด้งมาแบบนี้ เนี่ยนะคะ แต่ของเพื่อนๆที่เพิ่งดาวน์โหลดมาก็อาจจะต้องตั้งค่าอะไรนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ยากนะคะ ในส่วนนั้นก็ขอข้ามไปเลยละกันทีนี้พอเวลาที่เราต้องการใช้งานเราก็แค่กดไปที่แอป จากนั้นมันก็จะเด้งตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถแตะไปหนึ่งครั้ง และก็จะเห็นปุ่มวงกลมแดงๆนะคะ นั่นคือส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยอัดคลิปวิดีโอหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราได้ เราก็สามารถกดแตะได้เลย โอเคนะ โดยแอปนี้เนี่ยก็จะมีดินสอให้เราใช้งานด้วยนะคะท่านผู้ชมแบบนี้ โอเค ถ้าไม่ต้องการใช้ก็กดกากบาทถ้าใช้งานเสร็จแล้วก็กดปัดทิ้งได้เลยเนี่ย สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ส่วนใครที่อยากจะให้เจาะลึกวิธีการใช้งานแอปอัดหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ